พี่พี่ ขอบคุณครับพี่ใช่ไหมครับ อันนี้ไอติมอะไรบอกหมามีสิครับ
ไอติมเจเขา
ไอติมสีขาว ไอติมร้านอะไร แม็กอะไร
แม่
แม็กอะไรครับ
แม่โดโด
แมคโดนัลล์อร่อยไหมครับ
ไอติมเจหมอ
อันนี้นะคะ พี่ให้ไอติมพีพีทุกวันเลยใช่ไหมพีพีซื้ออะไรมาไหนพีพีหยิบให้หมามีดูพีพีซื้ออะไรมาคะ
คือไอติม
พี่ไม่ได้ซื้อไอติมค่ะ อันนี้พี่ให้ ขอบคุณพี่แมคโดนัลล์นะคะ ไหนดูซิว่าพีพีซื้ออะไร พีพีซื้ออะไรครับ
แม่
ชาแดไหนขอดูหน่อยชาแดให้มามีดู
จ้าจ้า
ชาแด
เจ็บ
โอ้ยไอติมหล่นแล้ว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  บายนะ <laughs> อ่ะกินเองเลย อร่อยไหมครับ
แม่ไอติม เต็มมาเต็มเลย
<laughs>